สวัสดีค่ะ วันนี้จีก็จะพามาทำสุกี้นะคะ เพราะว่าที่เวอร์จิเนียตอนนี้คือมันก็เริ่มหนาวแล้วเนาะวันนี้ก็เลยจะพาทำสุกี้อีกนะคะ ใช้หม้อแบบเป็นเตาไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะนี่นะคะ เราก็จัดเตรียมของเสร็จเรียบร้อย จะมีหม้อเดือดกำลังดีจ้า น้ำซุปไม่มีอะไรมีใส่คนอร์แล้วก็ซอสฝาเขียวแค่นั้นนะคะ ก็ปรุงตามที่เราชอบเลยนะ ผักก็จะมีอันนี้เป็น oyster mushroom oyster mushroom เองจี้ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรเห็ดชิทาเกะหรือเปล่า อันนี้ bok choy ภาษาไทยเรียกว่า <laughs> กวางตุ้งนะคะ ผักกวางตุ้ง ผักอะไรนะ
กวางตุ้ง
<laughs> ลูกชิ้นปลานะคะปลาหมึก แล้วก็อันนี้เป็นหมูสามชั้นที่เขาหั่นมาแล้วนะเขาสไลด์มาให้แล้วจริงๆก็เอามาหั่นให้มันเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ใบโหระพานะคะจริงๆเอามากินด้วย ก็มีวุ้นเส้น ไข่อันนี้ตอกมาเรียบร้อยเพื่อความสะดวกในการเทลงหม้อนะจ๊ะ น้ำจิ้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มซุกี้เนาะให้จอนนี่เอ็นจี้ก็กินด้วยแต่ว่าบางทีอยากกินแบบสไตล์แนวแบบเป็นจิ้มจุ่มเอ็นจี้ก็เลยเอาเป็นทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วมาด้วยนะคะ แล้วก็โค้กจ้ะแซ่บๆเชื่อนี่แซ่บๆไหม จะมาใส่ผักก่อนนะคะจี้จะใส่ผักใส่เห็ดลงไป ล้างมือแล้วนะจ๊ะ ผักอันนี้จริงๆ ถ้าใครไม่ชอบให้มันเปื่อยก็ใส่ทีหลังก็ได้นะ แต่จริงๆชอบกินแบบว่าผักเปื่อยนิดนึง ลูกชิ้นใส่ลงไปก่อนเลย เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบแช่แข็งนะคะจริงๆก็เลยใส่ก่อน ถ้ามันไม่ใช่แบบแช่แข็งก็ใส่ตอนท้ายๆก็ได้ เดี๋ยวมันจะบวม อันนี้จี้กินคนเดียวจอนนี่ไม่กินลูกชิ้น เส้นจ้ะ จอนนี่ชอบกินอันนี้บอกเป็นเมนู healthy มาก
Compared to what? America?
I said you like this meal because you think it's healthy.
Right. Compared to what? America?
What you compare to? You too.
America.
Yeah. Compare เปรียบเทียบกับอาหารฝรั่ง อาหารที่อเมริกาจอนนี่บอกอันนี้เป็นเมนู healthy แต่ว่าบางคนที่ไทยเขาก็มองว่าซูกี้มันไม่ healthy คนที่มองว่า healthy ก็คือเหมือนเอ้ยเรากินเนื้อกินผักอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าคนที่มองว่ามันไม่ healthy ก็คือมันมีไขมันจากเนื้อสัตว์ เพราะว่ามันจะอยู่ในน้ำซุปใช่ไหม ไขมันก็ลอยอยู่ในนั้นมีไขมัน บางคนเขาก็บอกว่ามันไม่ healthy. Like some people don't consider it healthy because the fat from meat. But I consider it healthy because we can eat a lot of vegetable. <laughs> This ไม่ healthy.
อันนี้แซ่บ
There's nothing processed, you know.
ๆอันนี้แจ่วแจ่วขมนะจ๊ะไม่ใช่แจ่วเปรี้ยว
เจ้าเปรี้ยว
แจ่วขม
เจ้าขม
I added bile, so it's แจ่วขม
Mmm. Ah, hum.
For you I added lime juice that แจ่วเปรี้ยว
Is that fermented fish sauce? เปรี้ยว
Lime juice เปรี้ยวเปรี้ยว means like sour.
Ah, okay.
You like แจ่วเปรี้ยว I like แจ่วขม
I like it all.
เจนนี่ยังเลเวลยังไม่ถึงแจ่วขม
เจ้าขมอะไรครับ
<laughs> แจ่วขมก็คือดีวัว
ดีว่ะ
ดีวัว bile
Ah,
from cow.
cow bile.
เจนนี่บอกยังไม่ถึงเลเวลนั้น ใจเย็นก่อน
หมู
หมูสามชั้น
หมูสามชั้น
หมูสามชั้น is
Chopped pork.
really
Oh yeah.
พอผักเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย
เลย That means hot.
เลย
Oh, เลย เหนื่อย means cold.
เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อย means tired.
Oh.
<laughs>
หนาว is cold.
Yeah.
Yeah.
โอ้ยเจนนี่เก่งนะนี่เนี่ย
ฉันนี่พูดไทยได้แล้ว What did you say was tired?
Tired?
Yeah, what did you say was tired?
I didn't say that. I said เลย
Oh, what's that?
เลย is like doesn't mean anything. เติมไข่ลงไปค่ะ ก็ทีละฟองก่อนนะ กินคนละฟอง อันนี้ฟองที่สามทำเผื่อไว้ ว่าจะมาตักให้จอนนี่ก่อน
What's the Thai word for broth?
น้ำซุป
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 น้ำซุปอร่อยครับ
โอเคค่ะโอเค ไข่ อันนี้ไข่
ไข่
ไก่ You know what ไก่ means?
It's chicken.
Yeah.
That's why I said it.
อร่อยไหม
อร่อยครับขอบคุณครับ
<laughs> น้ำจิ้มแจ่วจ้ะ
จิ้มแจ่วจ้ะ
ราดลงไป
Is that what it was called?
แจ่ว
What kind?
แจ่วขม
แจ่วขม What'd you say, จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่ว is like น้ำจิ้มแจ่ว It's like แจ่ว sauce. อากาศเย็นๆสดร้อนๆ Said it's getting cold. It's good to have this meal.
Winter meal.
Yeah, winter meal. I don't have picture for thumbnail. Just stay still.
Good enough.
You didn't smile.
Oh.
No. Okay. หม้อนี้ประทับใจมากเลยเป็นหม้อสแตนเลสใช้ได้ทุกอย่างใช้ผัดทอดต้มจอนนี่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด <laughs> จอนนี่ถามอยากได้อะไรบอกอยากได้หม้อที่ดีๆดีๆอันนี้ราคา
ที่ดีๆนี่นะคะ
$50นะเนี่ยหม้อดูธรรมดาแต่แพงนะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
อร่อยครับ
เป็นสุกี้อันนี้สุกี้ลูกผสม จิ้มจุ่ม เพราะจริงๆอยากกินน้ำจิ้มแจ่วอาทิตย์หน้าก็จะ Thanksgiving แล้วนะคะ วันขอบคุณพระเจ้าเนาะที่อเมริกาเขาจะแบบกินเลี้ยงกันกินอาหารมื้อใหญ่กับครอบครัวนะคะเขาจะกินเป็นแบบไก่งวง แต่ว่าปีนี้ไม่น่าจะได้กลับบ้านหรอก รอกลับทีเดียวตอนคริสต์มาส
Next week is Thanksgiving. People here will eat a lot of turkey.
Just eat a lot in general. Not everyone eats turkey.
โจนี่บอกว่าแค่กินเยอะ แบบกินเยอะอ่ะ ปาร์ตี้สำหรับการกินก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นไก่งวง
It's just kind of overrated. Like, yeah, it's the symbol of Thanksgiving, but in my opinion, like the breast is dry. Like
Yeah.
every way that people prepare turkey is trying to make the breast taste good.
แต่ว่าที่ไทยไม่ค่อยกินไก่งวงเท่าไหร่นะ
I don't think turkey is common in Thailand. โอเคไหม
ไม่สบาย
รอบสองรอบสอง
Second round.
Is it Muay Thai food?
Muay Thai food.
Like it's Chanko is the sumo food, so is Suki the Muay Thai food?
I don't think Muay Thai
As a food.
boxer has like
A food.
their specific food that they can.
I mean, neither does sumo, but that's just what some video was about.
จอนนี่ชอบดูวิดีโอซูโม่ของญี่ปุ่นเขาชอบกินอันเนี้ยเขาชอบกิน
Chankonabe.
ชองโกนาเบะจอนนี่เลยถามว่าคนนักมวยไทยมีอาหารอะไรที่ชอบกินไหมจะว่าเขาไม่มีอาหารอะไรชอบกินเป็นพิเศษนะเขาก็กินทุกอย่าง
You know TikTok can be up to 10 minutes? Up to 2 gig or 10 minutes.
Since when?
So I don't think the 10 minutes can be like a lot of data. Like if it was 10 minutes, it would have to be like straight audio or simple video.
Mm. Not like high quality.
TikTok มันอัพได้10 นาทีแล้วเหรอ ไม่ค่อยเล่น TikTok เท่าไหร่อ่ะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย